สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lane for Run อีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ครับมาคุยกันเรื่อง Nike React Infinity Flyknit สอง ครับ อันนี้ราคาเต็มของมันนะฮะก็ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ แต่ว่าทางร้าน Lab Runner ฮะก็ลดเหลือ สามพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ผมก็ซื้อมานะ บอกก่อนนะครับว่าอันนี้ก็คือไซส์ สิบ ยู เอส นะฮะ ยี่สิบแปด เซนติเมตร ผมชั่งนะฮะ ก็คือข้างขวาเนี่ย สามร้อยสองจุดหนึ่ง กรัมนะฮะ ส่วนข้างซ้าย สองร้อยเก้าสิบแปดจุดแปด กรัมฮะ ก็ตีกลมๆว่าคู่นี้ในไซส์ สิบ ยู เอส นะฮะ ก็ประมาณ สามร้อย กรัมนะ คู่นี้ครับเป็นรองเท้าที่ออกวางขายตั้งแต่ต้นปีแล้วนะฮะ แต่ผมก็เพิ่งซื้อฮะ เพราะว่าที่ซื้อมาเนี่ยเพราะว่าสภาพร่างกายตอนนี้ครับ ไม่ต้องการความเร็วเลยฮะ หลังจากโควิดระบาดหนักก็ไม่ค่อยได้วิ่ง ก็เพิ่งมาออกวิ่งตอนที่ ซื้อ ตัว อาร์ ที ยู The Artist มานะ คู่นั้นก็ดีมากนะ ก็รีวิวไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะ คือตอนนี้ร่างกายก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ จะไปวิ่งเร็วก็ไม่ไหว แล้วก็มีอาการเจ็บรองช้ำอะไรขึ้นมาด้วยนะ ก็เลยอยากวิ่งช้าๆไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆสะสมระยะไปเรื่อยๆนะฮะ ก็คู่นี้ฮะ ก็เป็นรองเท้าที่เขาบอกกันว่าเป็นรองเท้าที่ไม่ทำให้บาดเจ็บนะฮะ เหมือนที่ชื่อมัน Infinity Run นะ วิ่งได้ ไปเรื่อยๆนะครับ ด้วยความที่อยากได้รองรับรองเท้าที่รองรับแรงกระแทกที่ที่ดีนะฮะ แต่ก็ไม่อยากให้ เป็นโฟมที่มันยวบนะครับ เหมือนที่ผมวิ่งกับคลิฟตัน พวกนี้นะ ก็รู้สึกมันยวบ วันใดก็รู้สึกมัน ใหญ่ไปนะ ก็เลยอยากจะ โฟมไม่ยวบ แล้วก็รักษาสุขภาพเท้า แล้วก็ไปเรื่อยๆ ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ อ่า แต่ก็ดูมีความปราดเปรียวสักหน่อยนะฮะ ก็ดูไปดูมาก็คู่นี้แหละฮะ ก็ดูรีวิวอ่านรีวิวจากท่านอื่นมานะฮะ พอรีวิวกันไปเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ ก็คิดว่าหลายท่านอาจจะมี ประสบการณ์เหมือนผมนะ คือว่ากลับมาจาก การระบาดของโควิดนะ ก็ต้องมาฟื้นร่างกายกันใหม่ ก็หารองเท้าอะไรที่มันไปเรื่อยๆนะ อ่ะขอพูดถึงสเปคคร่าวๆนะฮะ จะไม่พูดเลยก็คงไม่ได้นะ ก็ดูจาก ไนกี้ ดอท คอม นะ เขาบอกว่า Nike React Infinity Run Flyknit สอง คู่นี้นะ ชื่อยาวมากนะ มีส่วน upper ครับ นี่ตรงนี้นะ ส่วนบนเนี่ย เป็นเทคโนโลยี Flyknit ของเขานะ ก็คือเป็นผ้าถักของเขานะ ตอนนี้ก็ดูค่อนข้างแน่นหนานะ เขาบอกว่า Flyknit เนี่ย เป็นผ้าที่ระบายอากาศได้ดีนะครับ แต่ว่ามันดูค่อนข้าง แน่นนะฮะ แข็งๆหน่อย สักๆหน่อย ไม่เหมือนกับคู่ที่เป็น Tempo ในเปอร์เซ็นต์นะ คู่นี้จะนุ่มเลยฮะ นี่ Tempo Next เราดูภายนอกน่าจะระบายอากาศได้ดีกว่านะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะดูแน่นหนาหน่อย ก็วัตถุประสงค์ผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นส่วนที่ เกี่ยวกับคำว่า Infinity Run นะฮะ ที่จะไม่ช่วยไม่ไม่สนับสนุนให้เกิดการบาดเจ็บขึ้นนะ ก็คือ upper มันก็ต้อง แข็งๆหน่อยนะ เพื่อที่จะประคองเท้านะครับ ไม่ให้พลิกนะฮะ อ่ะ อีกส่วนหนึ่งคือ เทคโนโลยี Flywire ฮะ นี่ตัวที่ดึงกระเชือกนี้ โดยทั่วไปก็ทำให้มันกระชับนะฮะ ให้เชือกมันกระชับนะ ให้รองเท้ามันกระชับเข้ากับเท้า ซึ่งตัว Flywire เนี่ยผมก็ไม่รู้สึกอะไรกับมันนะฮะ เคยลองในเปกาซัสสามสิบห้านะครับ ก็คู่สีขาวดำคล้ายๆอย่างเงี้ย ก็ Flywire เหมือนกันนะ ก็ไม่รู้สึกอะไรนะ ก็ไม่ได้ประทับใจอะไร ไม่เหมือน เปกาซัสเทอร์โบฮะ ที่เคยใช้ ก็ไม่ต้อง Flywire อะไรก็สบายดีนะฮะ ก็ไม่รู้สึกอะไรกับ Flywire แล้วกันนะ ส่วนตัวโฟมฮะ midsole นะ พื้นชั้นกลางของมันเนี่ย ก็คือชื่อ ตรงกับชื่อรุ่นเลย ก็คือใช้โฟมที่ชื่อว่า React นะฮะ เป็น midsole นะ Nike บอกว่าช่วยให้มีความยืดหยุ่นเมื่อยกเท้าขึ้นจากพื้นนะฮะ สามารถวิ่งได้นุ่มนวลทุกย่างก้าว ลดแรงกระแทกนะ พร้อม ชั้นโฟมนะที่ มีความหนานะครับ ตัวนี้มี drop เก้ามิลลิเมตรนะครับ ก็คือ ปลายเท้า ประมาณ ยี่สิบสี่ นะฮะ ส่วนส้นเท้า สามสิบสาม มิลลิเมตรนะฮะ ลบกันก็ได้ drop เก้านะครับ ก็เป็น drop ที่ ช่วยนะครับ เราให้วางเท้าสบาย เราก็คุ้นเคยกันกับ drop แบบนี้อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็มีห่วงที่ส้นเท้าด้วยครับ เหมือนพวก จะเรียกว่าอะไร pull tab ใช่ไหมฮะ แล้วมีแถบสะท้อนแสงด้วย มีสกรีนสะท้อนแสงด้วย ถ้าวิ่งในยามค่ำคืนมีแสงสะท้อนก็จะเห็น สะท้อนนะฮะ เพิ่มความปลอดภัย ก็ช่วยให้สวมเท้าได้ง่ายขึ้นนะฮะ พอดึงแล้วก็ ยัดเท้าลงไปนะครับ เอาโซ ตัวเอาโซครับ พื้นชั้นนอก ก็เป็นยางวางไว้ วางไว้เต็มผืนนะฮะ ก็ช่วยยึดเกาะและให้ความทนทานนะ ไนกี้ว่ามาอย่างนั้น ก็วางเป็นลายแปลกๆดีเหมือนกัน ก็ดูสวยดีนะฮะ อ่า ส่วน insole ก็ทากาวไว้นะครับ ก็ทากาวไว้ มีความเหนียวๆอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ธรรมดา insole ก็ไม่ได้นุ่มอะไรนะ ก็เหมือนเป็นแผ่นผ้าวางไว้แค่นั้นนะ ก็ปกติฮะ ข้างในก็สกรีนว่า Nike React Infinity Flyknit นะฮะ ก็ทำเป็นสัญลักษณ์ Nike อยู่บนสัญลักษณ์ Infinity นะครับ ด้านข้างก็เป็นสวูดนะสัญลักษณ์ Nike แล้วก็ตรงส้นนะฮะ ตรงส้นก็จะเป็นเป็นพลาสติกแข็งๆเลยนะครับ ตรงนี้เป็นตัว U นะครับ มาล็อกตรงข้อเท้าเลยนะฮะ ตัวนี้เหมือนเป็นเกือกม้ามาล็อกตรงข้อเท้าเลย แข็งเลยนะฮะ แล้วก็ขึ้นรูปเป็นคำว่า Nike React นะครับ ส่วนโฟมก็ React ก็นุ่มนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะฮะส่วนตัวเนี่ยมี Pegasus สามสิบเจ็ด คลิปโชเก้อยู่นะครับ ตัว อี เค ที่เอามารีวิวให้คุณคลิปโชเก้นะครับ ก็โฟม React ตัวนั้นค่อนข้างแน่นเลยฮะ แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าจูนมาแล้วนุ่มกว่าหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวต้องลองไปวิ่งดูนะครับว่าจะให้ความรู้สึกยังไง เอาละครับ เดี๋ยวไปลองกัน เจอกันครับ
Can you hear them? Can you hear them?
ครับ ก็ได้ไปลองวิ่งกับ Nike React Infinity Run สอง แล้วนะฮะ ตัวนี้เป็น Flyknit นะฮะ ก็ใช้เพจประมาณเพจหกเจ็ดแปดนะอยู่แถวเนี้ย เพราะร่างกายมันก็ได้เท่านี้ด้วยนะครับ ความรู้สึกที่ลงเท้าไปสำหรับโฟม React ตัวนี้ครับ ให้ความรู้สึกไม่เหมือนกับตัวใน Pegasus สามสิบเจ็ดฮะ Pegasus สามสิบเจ็ดเนี่ยมันจะรู้สึกแน่นและแข็งกว่าตัวนี้ฮะแต่ Infinity Run สอง เนี่ยมันนุ่มครับ แต่ก็มีความแน่นไม่ยวบครับ แล้วก็มีความเด้งนิดๆนะฮะ เวลาลงเท้าไปเนี่ยมันก็จะสบายครับ มันนุ่มแต่ไม่ยวบแล้วก็เด้งนิด และอีกอย่างหนึ่งครับที่น่าสังเกตนะ เท้าด้านในครับ ตรงกลางเท้าด้านในเนี่ยมันจะเว้าเข้าไปเห็นไหมฮะ เว้าเข้าไปเยอะเลย แล้วมันก็นูนขึ้น มาตรงนี้ด้วยนะครับ สำหรับผมไม่มีปัญหาครับ เพราะผมเป็นคนเท้าปกติ แล้วก็มีความเว้า สะพานเท้าเนี่ยฮะ อุ้งเท้าเนี่ยค่อนข้างจะสูงอยู่แล้ว พอใส่ตัวนี้เข้าไปเนี่ย มันก็จะล็อกพอดีครับนะ มันจะไม่รู้สึกดันนะ มันจะพอดี สบายๆ แต่สำหรับคนที่เท้าแบนใส่ได้ไหม เออมันก็จะช่วยหนุนเท้าไปนะครับ แต่คนที่เท้าแบนเนี่ย ถ้าใส่เข้าไปจะรู้สึกรำคาญหรือเปล่านะ ตอนนี้ต้องไปลองนะครับ ถ้ามีความรู้สึกรำคาญเนี่ย มันก็ไม่เหมาะแล้วฮะ เพราะมันดันคนเท้าแบนแน่นอนนะเนี่ย มันเว้าแล้วก็นูนขึ้นมา อาจจะรู้สึกเคืองหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะฮะ แต่ บอกไว้ก่อนว่ามันจะมีความรู้สึกแบบนั้นครับ มันน่าจะมีความรู้สึกแบบนั้นนะสำหรับคนเท้าแบน แต่สำหรับคนเท้าปกติหรือคนไฮอาร์เนี่ย อุ้งเท้าสูงเนี่ยก็ไม่มีปัญหาครับ ล็อกสบายเลย แล้วก็วิ่งไปได้เรื่อยๆจริงๆ แต่ด้วยน้ำหนักประมาณ สามร้อย กรัมเนี่ย มันก็ เร่งยากเหมือนกันนะ แต่ว่าคนแข็งแรงก็อาจจะเร่ง ความเร็วได้ง่ายนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยประมาณเนี้ยเพชรเจ็ด ก็ไปกับตัว Infinity Run สอง เนี่ยก็กำลังสบายนะครับ ก็ไปได้เรื่อยๆจริงๆ สบายฮะ ก็บอกได้คำเดียวสบายครับ อ่ะสำหรับ Lane for Run ในวันนี้ก็ขอ จบการรีวิวเป็นแค่นี้นะครับ พบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ